สวัสดีค่ะ โอเค ตอนนี้เราอยู่กับช่อง Banana Story นะคะ วันนี้ก็เป็นค่ำคืนของวัน อาทิตย์ <laughs> อาทิตย์แหละนะคะ เพราะว่าเมื่อวานเป็นวันเสาร์ วันนี้ก็ต้องวันอาทิตย์เนาะนะคะ ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่ร้านชาไทยนะคะ เดี๋ยวก้อยจะพามาดูบรรยากาศที่วันนี้มาร้องเพลงนะคะ อีกประมาณ สิบนาทีนะคะ เดี๋ยวขึ้นเวทีแล้วเดี๋ยวถ่ายบรรยากาศให้ดูนะคะ โอเค ไปละกินข้าวกันนะคะ ตอนนี้หิวมากเลยนะ ก่อนจะขึ้นเวทีนะคะ ตอนนี้เราก็อยู่กับมือกีตาร์สุดหล่อนะคะ วันนี้ทำไมมาสาย
เอ่อวันนี้ติดภารกิจนิดหน่อยครับ
โอเคนะคะ วันนี้เราขึ้นกี่โมงคะ
วันนี้เราขึ้นทุ่มครึ่งครับ ไม่สายนะ
ไม่ <laughs> โอเคนะคะ เดี๋ยวสักครู่เดียว เดี๋ยวพี่แม็กเตรียม แป๊บนึง ตอนนี้เราก็รอจะขึ้นเวทีนะคะ วันนี้มีเพลงใหม่ไหมคะ
มีครับวันนี้ก็เตรียมมาพิเศษเลยครับเป็นเพลงอกหัก
โอ้โห
เป็นเพลงที่เพิ่งปล่อยทาง YouTube ด้วยของน้องเม็ก ชื่อเพลงว่าแสดงอาการบอกว่าเพลงนี้
ชื่อ แสดงอาการนี่คือมันเกี่ยวกับพวกกินน้ำมะพร้าวช่วงนี้ไหม กินแล้วแสดงอาการอะไรเงี้ย
อ่า มีส่วนนะครับมีส่วน ล้อเล่นล้อเล่นไม่ใช่ไม่ใช่
ก็ได้แหละนะคะ เมื่อกี้
เป็นเพลงอกหักเตรียมมาวันนี้จะมาเล่นให้ฟังนะครับ
อ๋อ ที่นี่เปิดวันไหนบ้างคะ บอกลูกค้าหน่อยนะคะ
อ่าที่นี่เปิดเปิดทุกวันนะครับ
ค่ะ ตอนนี้
อ่าส่วนมากก็จะพนักงานจะสลับกันหยุดจะไม่มีวันที่เป็นวันหยุดตายตัวนะครับ
ค่ะ
อ่าเปิดทุกวันก็ช่วงนี้โควิดก็เปิดตั้งแต่หกเอ้ยสิบโมงเช้าถึงประมาณตีห้านะครับ
อ๋อแล้ว
แต่ว่าปิดร้านเนี่ยสี่ทุ่มแต่ว่าสามารถสั่งเดลิเวอรี่
เนาะตอนนี้
ได้จนถึงเอ่อ ตีห้า
โอ้โห ถึงตีห้าเลยนะคะ ใครที่จะสั่งกับข้าวที่นี่นะคะ สั่งอาหารก็น้องมอสบอกแล้วว่าถ้า ถ้าใครสั่งแล้วก็รอเกิน ยี่สิบ นาทีได้ได้ได้กินฟรีด้วยนะ
เอาจริงเหรอ
ใช่ น้องบอกทางเฟซนะคะ เมื่อกี้เพิ่งเห็นเลยนะคะ วันนี้ถ้าใครมาชาไทยแล้วสั่งอาหารนะคะ รอเกิน ยี่สิบ นาทีก็คือกินฟรีไปเลยนะคะ ยังไงก็ฝากด้วยนะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะ เดี๋ยวช่วงท้ายๆก็คงเดี๋ยวมาเจอกันอีกรอบหนึ่งนะคะ ตอนนี้ขอตัวไปกินข้าวกันก่อนแป๊บนึงค่ะบ๊ายค่ะ ค่ะ ตอนนี้ก็ถึงเวลาแล้วนะคะ เดี๋ยวเกรซจะขึ้นเวทีแล้วเนาะ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวไปเจอกันข้างบนเวทีนะคะ สิมาฮักมาหงยังตอนนี้ ตอนที่ เป็นยังตอนนี้จึงบ่ใส่ใจ มาหูค่าฮักที่ให้ หาน้องลืมอาย แล้ว ขอบคุณค่ะ ขอบคุณสำหรับมือทองด้วยนะขอบคุณที่ช่วยกันร้องด้วยแล้วกันนะคะ ขอบคุณค่ะ ผ่านไปเลยแล้วกันนะคะสำหรับงานเพลงที่ได้นำกันเข้ามานะคะ โอเค ช่วงนี้ก็ทยอยนะคะ จากงานเพลงที่ติดค้างกันอยู่สำหรับ Move On นะคะแนะนำขึ้นมาด้วย งานเพลงดีๆจากคุณพี่ปาโมดด้วยแล้วกันนะคะ Tonight money money money
เมื่อคนที่จะนอนเมื่อคุณใจเย็นสาย เธอลองยิ้มที่ตามใจบางเสีย อ้าว ยังไม่ตัวยังมีคน สมมติจริงก็อะไร โปรด นี่มันไม่มีร้อยมานั่นมากลาย โอ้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 
น้ำในใดบ่แน่แน่นอนก็ใจเจ้า ที่ที่เฮานั้นคิดไปไกล อวดเป็นพญาหน้าสองมองไกล บ่ได้สุดท้ายก็ต้องสู้ บุญที่ร่วมกันมาแต่ศาสตร์ก่อนแค่มาพบก็เสีย
ก็เธอกลับมา พระอภัยยังไม่มา พระอภัยยังไม่มา
โอเคค่ะ ตอนนี้หมดเวลาแล้ว
ขออนุญาตจบเร็วนิดนึงนะครับตอนนี้สี่ทุ่มแล้วนะครับผม
นะคะตอนนี้หมดเวลากับพวกเราแล้วนะคะ
<laughs> ก็เจอกันใหม่สัปดาห์หน้านะครับศุกร์เสาร์อาทิตย์เรามีโฟกซองนะครับประจำร้านชาไทยอยู่แล้วนะฮะมาเจอพวกเราได้นะครับ
ใช่แล้ว
วันนี้ขอบคุณน้องๆทุกท่านด้วยแล้วกันนะคะ
ตลอดนะครับสุดสัปดาห์นะครับพักผ่อนทำงานเหนื่อยๆมาก็มานั่งจิบเบียร์กินข้าว
ใช่แล้ว ตอนนี้หมดเวลาแล้วนะคะ เดี๋ยวกล้วยขอตัวไปกลับบ้านนะคะตอนนี้
วันนี้เข้ามาแล้วสามคนนะฮะ เอาเรื่องของ
ค่ะตอนนี้ก็หมดเวลากับพวกเราแล้วเป็นยังไงบ้างคะเสียง
ตอนนี้เสียงเสียงหมดแล้วครับ
เราเล่นกันมาทั้งหมดกี่ชั่วโมงนะพี่แม็ก
ประมาณสามชั่วโมงได้ครับ
ตอนนี้สามชั่วโมงนะคะที่เราเล่นกันมานะคะวันนี้ขออนุญาตโชว์ทิปหน่อยค่ะปัทมาโชว์ทิปหน่อยค่ะนิดนะโชว์ทิปหน่อยอ่า
อ๋อเดี๋ยวเอาทิปให้ดู ทิปให้ดูนะครับ
ช่วยกันนะคะเพราะว่ามันเยอะมากเลยนะคะ
นี่คือรางวัลวันนี้นะฮะยังมีอีกข้างล่างอีกนะ ขอบคุณนะครับขอบคุณทุกคนที่
วันนี้ขอบคุณใช
ที่ให้รางวัลน้ำใจพวกเรานะครับก็
่ ขอบคุณมากๆนะคะ
เป็นกำลังใจให้เราได้เล่นดนตรีแล้วก็สร้างสรรค์ผลงานดีๆให้ฟังกัน
ใช่แล้วนะคะยังไงก็อย่าลืมติดตามช่อง Banana Story ด้วยแล้วกันนะคะ อันนี้อ๋อขอบคุณค่ะขอบคุณวันนี้มีช่างภาพด้วยนะคะก็มาถ่ายรูปกันนะคะเยอะแยะเลยวันนี้พวกเราขอลาไปก่อนแล้วกันเจอกันใหม่โอกาสหน้าวันนี้บ๊ายบายค่ะ ค่ะนี่ก็เป็นแม่พีทนะคะเจ้าของร้าน
โอ้ยแม่ไม่ได้แต่งหน้า แม่มาจากชั้นหกเมามาลูกค้าเลี้ยงเรา
แม่ อ๋อ โอเคค่ะแม่
อ๋อผับเปิดเนาะลืม
ใช่แล้วค่ะเปิดแล้วนะคะมอสพลอยไทยนะคะเดี๋ยวเจอกัน
รอเปิดยี่สิบสี่ชั่วโมงครับจะไปร้องคาราโอเกะ
ใช่แล้ว ค่ะตอนนี้เป็นไงบ้างคะได้อะไรกลับบ้านเอามาโชว์หน่อยค่ะ <laughs> อันนี้คืออะไรคะ ได้เสื้อผ้ากลับบ้านด้วย นะทุกคนตอนนี้เราก็ออกมาจาก ในร้านแล้วนะคะอากาศเป็นไง
อากาศเย็นสบาย
อากาศหนาวมากเลยนะคะเดี๋ยวก็กลับบ้านแล้วนะคะวันนี้พวกเราก็ ลาไปก่อนนะอย่าลืมนะคะกดอะไรคะ
ไลค์กดแชร์
กดแชร์กด subscribe
ติดตาม
กด subscribe ด้วยกด
subscribe ด้วยนะคะ
ให้ช่อง Banana Story ด้วยแล้วกันนะคะ บ๊ายบายค่ะ